สวัสดีครับคุณยายหนุ่มครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับอ่าแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ครับผมก็อยู่กับคุณยายหนุ่มครับก็คือมาติดตามแนวทางความฝันอ่าก็คือโค้งสุดท้ายคลิปที่สองอ่าของคุณยายหนุ่มครับ ในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับงวดที่ผ่านมาเลขของคุณยายก็เข้า อ่าสองสามเนาะคุณยายเนาะ
แมน
ครับ อ่าในงวดนี้ครับสำหรับคลิปต่องวดของคุณยายผมก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วเนาะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายคือคลิปที่สองครับ อ่าเผื่อคลิปแรกไม่เข้าอาจจะมาเข้าคลิปนี้หรือว่าเข้าทั้งสองคลิปเนาะคุณยายเนาะ
แมน
ครับ วันนี้คุณยายก็กำลังทำอะไรนะครับคุณยาย
กวักไหม
ก็คือกวักไหมครับ
กวักไหมใส่อาก
อ่า ครับอันนี้ครับข้างหลังคุณยายหนุ่มนะครับก็คือเป็นไหมนะครับท่านผู้ชมไหมสวยมากเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับเพราะว่าคุณยายหนุ่มก็ ทำผ้าไหม ครับ ส่วนมากก็จะไม่พอขายเนาะคุณยาย
บ่พอขายเฮ็ดบ่ทัน
ครับมีเอฟ
เออ
ซี หลายๆท่านถามมาอยู่ครับแต่นี่ผมก็บ่ได้ตอบเพิ่นเพราะว่า
เออ
คือคุณยายหนุ่มนะครับเฮ็ดผ้าไหมแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ทันครับมีคนมา
อืม
ซื้อไปเบิดเนาะคุณยายเนาะก็เลยบ่มี
แม่นหลายแต่เขามาเหมาไปงานแต่งหมด
ครับก็เลยบ่มีขายให้กับเอฟซี
เลยบ่มี
ครับ ถ้ามีขายให้ เอฟ ซี นะผมก็สิตอบให้ครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ ครับบ่เป็นหยังเนาะคุณยายเนาะ
แม่นมันหาเฮ็ดได้ต่อไป
ครับครับเพื่อมันเหลือหรือว่าอิหยังเดี๋ยวผมก็สิขายให้
แม่นอยู่ดีมีแห้ง ก็สิเฮ็ดได้อยู่ดอก
ครับ
มันเคยสิ้นเฮ็ดได้อยู่ดอก
ครับอ่าคุณยายหนุ่มขายผ้าไหมก็บ่แพงเนาะ
บ่ขาย
พื้นพื้นละเท่าไหร่นะครับ
อันคันพื้มใหญ่เพิ่นก็ สองพัน คันพื้มน้อยเพิ่นก็ พันแปด พันห้า
อ๋อมีพันห้า
แล้วแต่เว้ากันได้นะ
มีพันห้ามีพันแปดพื้นใหญ่ๆกันสองพัน
เออ พื้นใหญ่ก็สองพัน
ครับอันที่เกี่ยวไว้นั่นก็แม่นบ่ครับคุณยาย
อันยายมัดแล้วกวักไว้ที่นั่น
อันนั้นก็ไหม
ไหมคือกัน
อ๋อครับผมครับท่านผู้ชมครับ
อันมัดแล้วอัน ยังแต่สิเอาไปทอดที่ตัวนั้นมัน
อืมครับครับ
เออ เฮ็ดลายเฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยยังแต่สิเอาไปทอ
คุณ ครับคุณยายก็เลี้ยงไหมเองครับท่านผู้ชมครับ อ่าโอเคเนาะคุณยาย
แมน
ครับเที่ยนี้เฮามาเว้าเรื่องฝันเนาะครับอ่าคุณยายหนุ่มว่าคุณยายฝันแล้วฝันได้จักมื้อเหรอครับคุณยาย
พันได้สองสามคืนต่อกันเลยพันแต่อันเก่าๆสามคืนต่อกันกับพันแต่อันเก่าๆพันว่าแต่หมู่พาไปจับป้าในห้อง
อ๋อครับครับ ครับ
พันแต่อันเก่าๆยังวะ
ครับเดี๋ยวเว้าเลยเนาะครับคุณยาย
เว้าเลยก็ได้
ครับครับฝันว่าจั่งใดครับผม
พันว่าหมู่นั่นคนในบ้านนั่นล่ะ มื้อใดก็มาชวนยายไปจับแต่ป้า จับก็จับได้หลายโผดป้านก้องเอเล อยู่ในบวก
อืม
โตหน่อยโตใหญ่จับใส่ถุงปุ๋ยแบกย่อใส่บาแบกให้กันกับป้านันเอาขึ้นจากห้วยบ่โทนเอาขึ้นจากหนองบ่โทน
ครับ
ก็ซอยกันเอาขึ้นว่าสัน จนว่าสองสามคืนติดกับพันว่าจะได้จับป้าแบกขึ้นจากห้วยเอง จากท่าจากหนองนั่น
ครับ
บัดนี้ก็ว่าพันโอ้ยจังไดเนาะโอ้ยยังยังคือเห็นวาดภาพอยู่มื้อมื้อคืนนี่
ครับ
ปลาขาวป้าเขาเอิ่นป้านางแบบปลาขาวโตยาวขาแขนขาแขนนี่โอ้ยจับขึ้นสองมือโอ้ยจะเป็นงามจะเป็นงามยายว่าจังซี่อันนี้เทิงหมอนั่นเพิ่นก็ว่าโอ้ยไปนี่แล้วหาหมูแดงเด้อเฮ้ยต้มสมหมูแดงเพิ่นว่าบัดนี้ยายก็เลยว่าเออหมูแดงบ้านเฮาเฮงจะหายากคันว่าไปซื้อตลาดยายว่าแนวนี้
ครับ
บัดนี้ก็เว้ากันไปกันมาก็ก็ว่าขั้วกับตาหมากมาสู่กันเคี่ยวนั่นล่ะก็เลยหูเมื่อเพียงหันเองกับพันซ้ำนั่นเอง
ครับ
เออขึ้นหลังมากับมาพันคือเก่าจังสันอีกอืมพันว่าได้ไปจับแต่ป่าสามคืนติดกัน
อืม ครับ
ไปกับหมอเก่าๆนี่ล่ะ
ๆ แล้ว แล้วคืนใดที่คุณยายว่าฝันต่อไปอีกแล้วได้เลขไอ้
อันนี้อันแต่ตองวดแต่ตองวดมากก็บ่หลายมือดอก
ครับ
มาเอาคิดแหลกไปได้ขึ้นขึ้นหลังกับพันน่ะนะ
ครับๆ
เออ
ที่ บ่ ที่ว่าได้เลขไอ้นั่นน่ะ
อันสองศูนย์น่ะ
ครับ ๆ ที่ฝันว่าจั่งใดนะครับ
อันผันว่าอันนั้นไทบ้านเขาห้องกันแซวแซวเขาว่าอันไปซื้อเลขเนี่ยเขาแน่เขาเหอเมื่อบ้านเมื่อเมืองเลขสองศูนย์เพิ่นว่าจังซี่ยายก็เลยว่ายายไปไปไปซื้อในอีผุ่นอีอยู่หน้าวัดผุ่นอีนั่นแต่ก่อนมันขายเต้าหู้เขาเลยเอิ้นอียายเต้าหู้นะ
อ๋อ ครับ
อีนาทางเขาวัดสุประตูน่ะ
คือชาวบ้านนี่เขาซากัน
เขาซากัน
ว่า
ว่าเลขสิออกสองศูนย์
ให้ไปซื้อกัน
ให้ไปซื้อเขาก็แต่กันไปซื้อวุ่นวุ่นวุ่น
ทั้งหมู่บ้านเลยแม่นบ่ครับ
ทั้งหมู่บ้านยางเนี่ยกลนกันไปหลายเขาสิไปซื้อในอีนั่นนั่นล่ะ
ครับ ๆ เขาก็เลยพายายไป
เออ เขาพายายไปยายก็ว่าไปหอดก็ลังสั่งเขาว่าแม่บักเลี้ยวอันนี้เขียนสองศูนย์ศูนย์สองให้ยายแน่
ครับ
เอาตัวละเท่าไหร่เอาตัวละร้อยคูณร้อยยายวางสี่บอกเขายาพระท่านมีเงินเด้อยาเส้นไว้ก่อนว่าจังสี่อันในความฝันน่ะ
ครับ
เออก็เท่านี้ก็เลยว่าลบกลับคืนมาหมู่เขาก็ยังเป็นแถวอยู่เขาที่รอคิวสื่อน่ะยายผัดออกมาก่อนหมู่เลยหูเมื่อ
เขา ครับ อ๋อแปลว่าโค้งสุดท้ายนี่คุณยายหนุ่มมีความฝัน
เออ
สอง ฝัน
สองพัน
ครับ แต่ที่ว่าฝันจับปลานี่คือฝันติดต่อกันสามคืน
ติดต่อกันสามคืน
ครับ แต่ไอ้ฝันที่ว่าได้เลข
เออ
สองศูนย์ เนี่ย ชาวบ้านเขาซากัน
แต่พันก่อนนั่น
ฝันตั้งแต่ผมมาเอาคลิปแรกไปครับ
มาเอาคิดแรก เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาฝัน
เออ
ครับ ๆ อืม อ่า แล้วทีนี้ อ่า คุณยายสิตีตัวเลขเอาเนาะครับ เลขที่ว่าไปจับปลาครับ
แมน
คือ อ่า ชาวบ้านนะครับท่านผู้ชม ก็คือเพื่อน บ เพื่อน เพื่อนบ้านของคุณยายหนุ่ม
เพื่อนบ้านละ
ครับ พายายหนุ่มนะครับไปหาปลาครับท่านผู้ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ปลาเนี่ยได้เต็มไปหมดครับ ทั้งเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็แบกกลับมาบ้านเนาะคุณยายเนาะ
แมน
แบกใส่ไหล่ครับ ใส่บ่ามาครับท่านผู้ชมครับ
ใส่บามา
แล้วก็มีปลาอะไรนะครับที่คุณยายว่าสวยมาก
ป้านางป้าข้าว
ครับ ตัวใหญ่มากใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่โอ้ยย่อขึ้นเบิ่งสีก้ำข้อมันย่อขึ้นโอ้ยงามขาวจานพานเอาหลุด
ครับ สองมือเนาะคุณยายเนาะจับ
สองมือ
ปลาครับท่านผู้ชม
บัดนี้ว่าโอ้ยโอ้ยปลาตัวนี้คือเหงือกมันแดงแห้งแต่เว้ยเว้ากับหมู่นั่นน่ะ
อืมครับ
ก็เลยจับเบิ่งเหงือกมันน่ะมันแดงจึงคืงอะโลด
โอ้เหงือกของปลาแดง
เออเหงือกของป้าน่ะ
แดงจึงคืงเลย
เออแดงจึงคืง
ครับครับอ่าคราวนี้อ่าก็คือฝันฝันนี้สามคืนติดเลยครับเดี๋ยวให้คุณยายตีตัวเลขเนาะ
แมน
ครับแต่ฝันไอ้ที่ว่าคุณยายเล่าบอกว่าตัวนั้นได้เลขสองศูนย์ที่ชาวบ้านซากันทั้งหมู่บ้าน
แมน เออ เออ
ว่าเลขจะออกตัวนี้แล้วก็ให้พากันไปซื้อเนาะ
เออ
ครับครับอ่าคุณยายจะตีตัวเลขที่ว่าได้ปลานี้ตีเลขอะไรบ้างครับผม
ยายก็ว่าที่ตัวเลขตามผันมายายก็ว่าเจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
เออแล้วก็
ครับ
อันนั้นสองโต้เพิ่นก็เจ็ดห้า
ครับ
เจ็ดห้าก็มาห้าแปด
ครับ
แล้วก็เจ็ดแปดตีอันผันว่าไรหมู่พาไปซื้อน่ะก็สองศูนย์
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายหันตัวเลขมานะครับ
เออ
คือตัวนี้เนาะที่คุณยายให้ผมเขียนให้เนาะ
แมน
ครับคุณยาย ตีตัวเลขให้หางเดียวครับท่านผู้ชมเป็นเลขสามตัวเจ็ดห้าแปดครับไอ้เลขที่ว่าคุณยายไปจับปลานะครับได้ปลาเยอะแยะไปหมดครับ เยอะมากเนาะคุณยายเนาะ
แมน
ครับคุณยายจะมีโชคผมว่าครับ ไม่รู้ว่าโชคจะมาทางไหนแค่นั้นเองเนาะครับ
แมน
แต่ตัวเลขที่คุณยายให้คือเจ็ดห้าแปดครับจับก็เจ็ด มือก็ห้าปลาก็แปด ใช่ไหมครับคุณยายครับถ้าตัดก็เป็นเจ็ดห้า
แมน
ห้าแปดเจ็ดแปดครับแล้วก็ สองศูนย์ครับท่านผู้ชมสองศูนย์ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ครับก็คือเลขที่คุณยายได้ยินในความฝันครับที่ชาวบ้านลือกันครับว่าเลขจะออกตัวนี้แล้วก็ให้ชาวบ้านทุกๆคนไปซื้อตัวนี้เลยสองศูนย์ครับท่านผู้ชม ครับก็ลองพิจารณาดูครับสองศูนย์อาจจะขึ้นแต้มลงแต้มหน่อยนะครับท่านผู้ชมกันไว้
<laughs>
เนาะยายเนาะครับโอเคครับคุณยายครับก็มีประมาณนี้ครับแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของคุณยายหนุ่มเนาะครับ
แมน
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนทุกท่านครับ คุณยายครับอวยพรให้ลูกหลานนะครับ
เออก็ให้โชคดีอยู่ดีมีแห้งให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยเด้
สาธุครับคุณยายครับ
อทุกทุกคนสาธุ